สวัสดีครับวันนี้รายการครัว
โคตรกาก
กากกากกาก กากสามกากกลับมาพบกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เป็นการประชันฝีมือกันระหว่างสามสูตรสูตรที่หนึ่งนะครับคือสูตรหมูทอดเปล่าๆนะครับอันนี้คือหมูทอดเปล่าๆ คนที่คิดสูตรนี้ นะครับคือจาว่า นะครับซึ่งคิดสูตรแต่ไม่ยอม ทอด นะครับมอบหมายให้คนนี้เป็นคนทอดครับ คือคุณ Japoaw ส่วนอีกสูตรหนึ่งเป็นหมู นะครับที่ หมักด้วยซอสนะครับซอส ภูเขาเอ้ยไม่ใช่ซอสหอยนางรมสูตรนี้นะครับเขาปันส่วนให้มาทั้งหมดด้วยกัน หกชิ้นแต่กินไปแล้วหนึ่งชิ้น เหลือเท่านี้ นะครับโดยส่วนอีกสูตรหนึ่งกำลังรออยู่ในชามนี้ครับสูตรนี้คือหมักซอส ภูเขาเอ้ยไม่ใช่ซอสนะครับตาหอยนางรม นะครับ สาม นะครับเพนกวิน นะครับสามหยดแล้วก็ใส่ไข่ด้วย แล้วก็ ใส่ นะครับเครื่องปรุงรส นะครับตอนนี้ก็สูตรหมูทอดเปล่าๆนะกำลังลงสู่ นะครับตะแกรงกรองน้ำมันนะครับ
ที่กรองน้ำมัน
อ่าอันนี้ ก็จะเป็นคิวของ นะครับ หมูทอด สูตรที่สามนะครับที่มีหมักใส่ไข่ด้วยตอนนี้กำลังให้สะเด็ดน้ำมันอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องแยกให้ชัดเจนนะครับจะได้รสชิมกันว่ารสชาติ สูตรไหนจะ work กว่ากันระหว่างสามสูตรนี้ อ่าไปเอาจานมาแยกเลย ครับอันนี้แยกสูตรไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะมีการทดสอบการชิมกัน ครับมาแล้วก็ สูตรหมู ไข่ นะครับ เดี๋ยวผู้ตัดสินกำลังเดินมาแล้วครับตอนนี้ผู้ตัดสิน ไมโล ผู้ตัดสินไมโล โอเคครับ มีการเทน้ำมันออกเหรอ ทำไมอ่ะ
น้ำมันเยอะไปนิด
อ๋อ ลุยไปเลยไม่ต้องแล้ว
ไม่ใช่กลัวไข่มันจะทุ่มน้ำมันเกิน
อ๋อ อ่ะเทน้ำมันออกก่อนหน่อยหนึ่ง ไม่รู้มันหมูทอดไข่หรือว่าไข่ทอดหมูยังไม่รู้นะครับตอนนี้
โอเค
เทน้ำมันออกหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้ มันหุ้มน้ำมันตอนนี้ไฟก็ติดแล้ว ผู้ตัดสินกำลังมาแล้วครับตอนนี้ผู้ตัดสิน
กำลังรอชิมอยู่
กำลังรอชิมพิสูจน์ว่าของใครจะอร่อยกว่ากัน โอเค ลงไปแล้วนะครับ หมูทอดไข่หรือไข่เจียวหมูก็ไม่รู้นะครับแต่หมูเป็นชิ้นๆเลยครับ ครับน่านมีการเท มีการเท ไข่ล้อมรอบด้วย แล้วหมูมันจะสุกได้ยังไงเนี่ยหมูชิ้นใหญ่ๆเงี้ย ครับมีการ อ๋อคนแล้วนะครับคนคนไม่ใช่ไข่เจียวนะฮะ ถ้าคนแหลกๆแล้วอันนี้